ชุดสวยมือสอง เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ขนหัวลุกจากคุณอิง คุณอิงเป็นพนักงานราชการบรรจุใหม่ที่เชียงใหม่ และก็ได้ถูกส่งไปอบรมที่เชียงราย2 วัน จริงๆ ก็อบรมวันเดียวส่วนอีกวันก็คือไปเที่ยวนั่นเอง และอิงก็ได้ไปแถบแม่สายที่มีของราคาถูกขายเยอะแยะมากมาย อิงก็ไปสะดุดกับชุดกระโปรงยาวลายดอกสีดำตัวหนึ่ง อิงเห็นว่าสวยและราคาก็ไม่แพงอิงจึงตัดสินใจซื้อมาในราคาเพียง 350 บาท คืนนั้นหลังจากกลับมาถึงบ้านที่เชียงใหม่ อิงเข้าห้องนอนก็เก็บเสื้อผ้าที่ซื้อเครื่องประดับ และข้าวของอื่นๆ เข้าตู้เสื้อผ้าทำธุระส่วนตัว และก็เข้านอนตามปกติ คืนนั้นอิงรู้สึกใจสั่นๆวูบๆบอกไม่ถูก แบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนคล้ายกับตกจากที่สูง เป็นแบบนั้นทั้งคืนเลยมันทำให้อิงนอนไม่ค่อยหลับ ในคืนต่อมา พออิงเข้ามานอนในห้องครั้งนี้ มันอึดอัดอย่างบอกไม่ถูกเหมือนมีคนจ้องเราอยู่ และในกลางดึกคืนนั้นเองอิงก็ต้องตื่นขึ้นมา เพราะรู้สึกเหมือนมีเสียงหายใจแรงๆ อยู่ข้างๆหูเสียงมันเหมือนเสียงสะอื้น อิงตัดสินใจเปิดไฟหัวเตียง และออกไปเรียกน้องสาวที่อยู่อีกห้องมานอนด้วย เมื่อเอิงน้องสาวอิงย้ายมานอนที่ห้อง อิงก็เปิดตู้เสื้อผ้าเพื่อจะหยิบหมอนอีกใบให้ แต่อิงก็ต้องร้องกรีดลั่น เพราะสิ่งที่อิงเห็นคือใบหน้าผู้หญิงที่ไม่มีในตาแทรกอยู่ระหว่างเสื้อผ้าที่แขวนอยู่ วันต่อมา อิงได้นำเสื้อกระโปรงสีดำตัวที่ซื้อมาจากเชียงรายไปที่วัด และเล่าให้พระท่านฟังว่าเกิดอะไรขึ้น พระท่านก็นำเสื้อกระโปรงชุดนี้ใส่ถังน้ำล้าง ปรากฏว่าน้ำนั้นกลายเป็นสีดำผสมแดงเหมือนเลือด พระท่านว่าอาจจะเป็นชุดที่ถอดจากศพที่ตายโหงแล้วเอามาขายก็ได้ ดูสิยังไม่ทันล้างเลือดออกดีเลย